สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังน้อ
เอาเห็ด
เอาเห็ด
ปกติ
เห็ดเพียง นี่ใส่เห็ดคือบ่เห็น
นี่
นี่ใส่
นี่
นี่ใส่
เห็ดพิเศษได้บ้านเมืองเขาในขี้ดินเนาะ อันนี้เอาในกกไม้ ในกกเสา
เห็ดเพียงค่ะ
เห็ดปวก
<laughs> ป้า บ่คือออกไปทางนั้น
โอ้ยเนาะ ยันกินได้กินได้เพียงแท้เนาะอันนี้
โอ้ อันนี้ก็แม่นบ่ น้อยๆ นี่นะ
แม่น แม่น
โอ้
เออ บ้านเมืองเขาเห็ดปวกใหญ่ นี่เห็ดปวกน้อย
เห็ดปวกบ่ อ้อยต้นเอาเด่นเนาะ เออ
ในเสาได
ในเสา
ตั้งชื่อเป็นเห็ดปวกเสา
อันนี้
เห็นบ่ล่ะ
เนาะ
เออ
ป้า
คักคักคัก แซ่บเลยเห็ดนี่ฮะ
โอ้ เอาไปอุบใส่ผักอีตู่แซ่บแท้บ้านเมืองเลย
แซ่บเลยนี่กำลังเป็นดอกน้อยๆ เดียว
กำลังขึ้นในต้นนี่ บ้านเมืองเขาออกในขี้ดิน
เออ
หน้าบ้านสวนสุขสมบูรณ์ออกในพื้นเนาะ
ออกในพื้นเลย ผู้กำลังออกเดี๋ยวนี้เด้อ
ออกในต้นเสาที่
เสา เออ มันมีปวก
เออ มีปวกอันเสร็จมันออก เขาเห็ดตาปวกเขาเว้า เออ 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 เอา
เหยียบเบิดแล้วบ่นะ
โอ้ ในโอ่งก็มีเนาะ
ในโอ่งก็มีแล้ว มันบ่ถืกคนบ่ได้การเลย
โอ้ เบิ่งดูผู้ เอา กำลังเก็บเอาเนาะ
เออ กำลังเก็บเอา เก็บลำ เก็บ
ป้า ได้หลายจบเจือเนาะ
แม่น
เฮ็ดอันใดครับบัดนี้นะ
ตัดตีน
ตัดตีนเอาขี้ดินออก
เอาขี้ดินออก เพราะฟ้าว
โซ่เบิ่งแหน่กว่าจักดอกอันใส่เบิ่งดู <laughs> ป้า ใส่เบิ่งดู
แซ่บได
แซ่บเนาะ
แซ่บกว่าเห็ดปวกใหญ่ได
บ่ เออ ตัดตีนมันเนาะ ตีนมัน
ตัดตีนมันออก เพราะว่าฟ้าวหลาย
<laughs> แม่นไผสิมาเอานี่นาเจ้าของ
เออ นั่นล่ะ ฟ้าวหลาย ปับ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  โยนโยน ฟ้าวหลายโลด ได้มาเอาทีหลัง บ้านเมืองเขาเฮ็ดอันนี้ดอก เขาก็เฮ็ดแล้วโลดแล้ว เขาก็ตัดตีนโลดแล้ว
คักแท้เนาะ
จ้า
โอ้ย ถ้าเบิ่งบัดกินเด้อ
บัดยามไปกินสิ อันนั้นให้เบิ่งอีกทีนึง
จ้า